คลิปที่สองนะคะ ก็มีตุ๊กตาโซนิโก้ค่ะ ใหม่ ชิ้นนี้นะคะเป็นสมุดภาพมาพร้อมการ์ดนะคะ บัตรการ์ดใบนี้ เดี๋ยวจะเปิดด้านในให้ดูนะคะ ชิ้นนี้ใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นโปสการ์ดค่ะ โปสการ์ดขนาดยาว แล้วก็แก๊งนี้นะคะ ไม่รู้เรื่องอะไร ปี สองพันสิบสี่ ก็คือเป็นโปสการ์ดนะคะ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้แก๊งนี้นะคะ นักวอลเลย์ค่ะ ด้านหลังเขามีเขียนมาด้วย ไม่รู้ว่า น่าจะเป็นเจ้าของเก่าเขียนแหละ Happy Birthday ให้เพื่อนละมั้ง นี่ ตีเป็นมือสองนะคะ ด้านหลังมีรอยเปื้อนทุกชิ้นค่ะ ไม่รู้อะไรนะ อ่านไม่ออก สำหรับสี่ชิ้นนี้นะคะ เป็นแฟ้มค่ะ แฟ้มพร้อมซองของเขา นี่นะคะ ให้ดูชิ้นแรกค่ะ มีสี่ชิ้นชิ้นแรก ชิ้นที่สองนะคะ ชิ้นที่สาม เป็น not for sale นะคะ ชิ้นที่สี่ ต่อไปค่ะ เป็นแผ่นพลาสติกยาวนะคะ เป็นมือสองค่ะ คือเขาเขาก็จะงอแบบนี้ นึกออกไหม ไม่รู้เพราะอะไรอาจจะจำไม่ได้แล้ว อาจจะต้องมาตั้งแต่แรกหรือว่าเราเก็บไม่ดีเอง มุมนะคะ มุมบนขวามีรอยทับค่ะ ก็อันนี้ก็คือจะขายไปตามสภาพ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นคลื่นแบบนี้ นี่ เป็นมือสองนะคะ มุมบนขวาเช่นกันค่ะ ก็จะคือมีรอยโดนทับมา สำหรับชิ้นนี้นะคะ ก็มือสองค่ะ เป็นแผ่นรองค่ะ ลักษณะเป็นยางนะคะ ขนาดน่าจะ สามสิบ คูณด้วย สี่สิบ เซนติเมตร ก็คือเขาอยู่ด้วยกัน สาม ชิ้นเนี่ยคาดว่าแม่ค้านี่แหละเก็บไม่ดีเอง ก็เลยทำให้เป็นแบบนี้ก็ขายไปตามสภาพ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปที่สองค่ะ